INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองนะครับผม เป็นรายการที่จะนำพาผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปดูการรีวิวของเล่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพราโมโมเดลและก็เกมการ์ดด้วยนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ยังจะเป็น cardfight Vanguard ภาษาไทยเช่นเคยนะครับผม โดยพี่ชินรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยครับ สำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นการรีวิวนะครับผมการ์ด clan คางเงโร่นะครับผมอ่าโดยเราจะมาวิเคราะห์กันว่า skill แต่ละตัวนั้นมีการใช้งานอย่างไรบ้างครับผม ซึ่งอ่าเดี๋ยวบอกก่อนว่าคางเงโร่ชุดนี้มาจากอันไหนนะครับผมมาจากนี่เลย VGT-BT ศูนย์ สอง สองนะครับผมก็คือ booster ชุดที่สองกล่องส้มนั่นเองนะครับผมคือ booster นั้นก็ต้องบอกว่ามันเป็นชุดรวม ข้างในนี้ก็จะมีหลาย ๆ clan ปะปนกันไปนะครับผม เดี๋ยวขอเน้นย้ำกันอีกทีนึงนะครับว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมอยากจะเล่นคางเงโร่ในตอนนี้ ซื้อกล่องนี้สี่กล่องก็ยังเล่นคางเงโร่ไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นการ์ดเสริมไปแล้วนะครับผมอยากได้คางเงโร่เต็ม ๆทำยังไงก็ต้องย้อนกลับไปซื้ออ่าชุดก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมก็อาจจะเป็นกล่องเขียวน่าจะดีที่สุดนะครับผมสี่กล่อง เพราะว่าจะได้ Perfect Guard ด้วยนะครับผมอันนี้ก็แนะนำไว้ละกัน สำหรับ ในวันนี้นะครับผมก็มาดูกันดีกว่าว่า skill ของคางเงโร่แต่ละตัวนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเอพี่ชินคงต้องขอแยกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเซตของชุด Blasting Flare นะครับผมดากอนที่เป็นเซตอาการ Superior Light เรียงสี่ตัวของเขานะครับผมเดี๋ยวขอแยกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอธิบายรวดเดียวเลย เพราะว่ามันเป็นเซตเดียวกันนะครับผมจะได้ไม่งง เพราะถ้าเกิดพี่ชินไล่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมเนี่ยเดี๋ยวมันจะข้ามไปข้ามมาจะงงนะครับผมก็ขอแยกไว้ก่อนนะจ๊ะ อ่ะวางไว้นี่ก่อน งั้นเรามาดูทางนี้กันบ้างดีกว่านะครับผมว่า ตัวอื่นๆ ก่อนที่จะไปลุยเซต Blazing Flare เนี่ยมีอะไรกันบ้างครับผม เดี๋ยวต้องขอเริ่มที่เกรดศูนย์เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ กับเจ้านี่เลย Lizard Runner นะครับผมมาฟนะครับผมหรือนาฟเนี่ยแหละพี่ชินต้องขออภัยเรื่องการอ่านออกเสียงภาษาไทยด้วยนะครับผมอ่าไม่มีเอฟเฟกต์เนาะแล้วพี่ชินจะวางไว้ทำไมเนี่ยเอาออกไปนะครับผมแต่เป็น stand trigger นะครับผมยังไงก็สำคัญเหมือนกันนะครับถึงไม่มีเอฟเฟกต์ก็สำคัญนะครับเอาไปประยุกต์ใช้เล่นกันได้นะครับผมอ่าข้ามไปก่อนนะจ๊ะ มาดูเกรดหนึ่งกันบ้างดีกว่านะครับผมก็ขอเริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลย จอมเวทมังกรปีศาจกิมนารานะครับผมซึ่งตัวนี้เป็น unit ที่ค่อนข้างจะเจ๋งมากๆสำหรับ kagero ในตอนนี้เพราะว่า เป็นส่วนช่วยในการทำลาย rear ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเพราะว่าเดิมอาจจะมีแค่ Berserk Dragon จากชุดกล่องสีแดงนะครับผม ที ดี ศูนย์สอง ที่เป็นช่วยอาจเป็นตัวช่วยในการทำลาย rear ฝ่ายตรงข้ามของ clan kagero ในตอนนี้นะครับผมแต่ตอนนี้เรามีเพิ่มแล้วเรามีกิมนาราช่วยครับผมมาดูเอฟเฟกต์ของเธอกันเลยดีกว่านะครับ อ่านอย่างแรกเลยนะครับผมต้องเป็นประเภท Active Effect ประเภท Active คือใช้ตอน Main Phase นะครับผม อยู่ที่ rear guard เท่านั้นด้วยก็คือจะต้องอยู่ด้านข้างนะครับผมอยู่ vanguard ใช้ไม่ได้นะครับต้องอยู่ด้านข้างเท่านั้นนะครับผมหรือด้านหลังแทนแนวไหนก็ได้ Counter Blast หนึ่ง เป็นค่า cost นะครับผมและนำ unit นี้เข้าสู่ soul อ่ะเดี๋ยวพี่ชินเตรียม vanguard อ่ะสมมุตินี่เป็น vanguard แล้วละกันนะครับผม เอฟเฟกต์กินนาราครับผมก่อนอื่นใช้เอฟเฟกต์ของเขาที่อยู่ตรงช่อง rear guard นะครับผม Counter Blast หนึ่ง แล้วก็นำกิมนารากลับเข้าสู่ soul ครับผมเมื่อเข้าสู่ soul แล้วเอฟเฟกต์เขาจะทำงานครับนั่นก็คือ หาก vanguard ของคุณเป็น clan kagero อ่าโอเคเป็น kagero เรียบร้อยนะครับผม เราเลือก retire นะครับการ์ดเกรดหนึ่งของคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบ อ่ะเดี๋ยวต้องอธิบายก่อนทำไมเขาใช้คำว่าไม่เกินนะครับ ในกรณีที่เราใช้เอฟเฟกต์ของกิมนาราจ่าย Counter Blast ไปแล้วนะครับผมนำกิมนาราเข้า soul ไปแล้วแต่ฝ่ายตรงข้ามไม่มีเกรดหนึ่งอ้าวเราจะทำยังไงอ่ะเอาหงายเอากลับออกมาหรือเปล่า Counter Blast หงายกลับออกมาไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่ากิมนารานั้นเขาเขียนไว้ว่าไม่เกินหนึ่งใบคือเราจะเลือกทำลายศูนย์ใบก็ได้คือเลือกไม่ทำลายก็ได้ครับก็เก็บเข้าไป เพื่อที่จะ soul charge ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผมยังไงเรายอมเอา soul ดีกว่าอ่ะมันจะเป็นลูกเล่นของกิมนารานั่นเอง เพราะเอฟเฟกต์ของกิมนารานั้นสามารถส่งผลต่อ Blazing Flare ได้นะครับผมเดี๋ยวส่งผลยังไงนั้นไว้ว่ากันที่คลิปของ combo ต่างๆแล้วกันเอาให้เข้าใจเอฟเฟกต์ของเขาก่อนนั่นก็คือการใช้งาน Counter Blast หนึ่งนะครับคว่ำหนึ่งและนำกิมนาราจาก rear guard นะครับจาก rear guard เข้าสู่ soul เข้าสู่ soul ปุ๊บอ่ะเราก็เลือกทำลายเกรดหนึ่งฝ่ายตรงข้ามในหนึ่งตัวนั่นเองนะครับผมคำว่า retire ก็คือการทำลายนั่นเองก็เกรดหนึ่งฝ่ายตรงข้ามก็จะตกสู่ drop zone ไปนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าใช้งานง่ายนะครับผม Counter Blast แค่หนึ่งเอง อีกอย่างเกรดหนึ่งก็เป็น unit สำคัญในการ boost อยู่แล้วด้วยดังนั้นทุก deck ก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็สามารถเลือกทำลายได้ตามสบายนั่นเองเจ๋งมากๆครับผมกับจอมเวทมังกรปีศาจกิมนาราโอเคเรียบร้อยจ้า มาดูเกรดหนึ่งตัวถัดไปกันบ้างดีกว่านะครับผมนั่นก็คือ ผู้ติดตาม รีแอส นะครับผมซึ่งผู้ติดตาม รีแอส นั้นก็จะเป็นตัวที่ combo เล่นกับ จู่โจมต่อเนื่อง เซเทอร์แลนด์นั่นเองนะครับผมอ่าปกติแล้วเดี๋ยวมาดูความสามารถของ รีแอส ก่อนละกัน รีแอส นะครับผมเป็นความสามารถประเภท auto เกิดอยู่ที่ rear guard เท่านั้นนะครับผม vanguard ไม่เกิดนะครับเมื่อ unit นี้ boost ให้กับ unit ที่ชื่อว่าจู่โจมต่อเนื่องเซเทอร์แลนด์ unit ที่ถูก boost ก็จะบวกพลังอีก สี่พัน จนจบการต่อสู้นั่นเอง ก็สมมุติว่าเดี๋ยวพี่ชินเอา เซเทอร์แลนด์ไว้ข้างหน้าละกันนะครับผมแล้วก็ให้ Rias อยู่แนวเดียวกันจะได้ boost ได้ เมื่อ Rias boost ปุ๊บปกติแล้วก็จะพลัง หกพัน ก็ boost หกพัน ถูกไหมครับ แต่เพราะว่า boost ให้กับเซเทอร์แลนด์เอฟเฟกจะทำงานครับผม จึงบวกพลังอีก สี่พัน ก็คือ boost เพิ่มอีก หมื่น เลยนั่นเอง โอ้โหเรียกได้ว่าเร่งพลังให้เซเทอร์แลนด์แบบสุดๆครับผม ก็จะอารมณ์คล้ายๆกับคู่วิงกันกับ Blaster Blade นั่นเองครับผมที่เป็น unit เฉพาะตัว boost กันต่อเนื่องนะครับผมซึ่งดีมากๆ แล้วก็นะครับผมอา r ีแอสนั้นก็ถ้าเกิดสังเกตรูปก็จะสังเกตอยู่แล้วว่าอ่าเป็นตัวมีเซเทอร์แลนด์โผล่หน้ามานิดนึงนะครับผมก็เรียกได้ว่าเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าเล่นคู่กันแน่นอนครับผมแถมหน้าตาเธอก็น่ารักด้วยนะ มาดูเซเทอร์แลนด์กันต่อเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าเกรดหนึ่งก็มีแค่ สอง ตัวนี้เท่านั้น เกรดสองเซเทอร์แลนด์นั้นเอฟเฟกของเขาก็คือประเภท auto เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผม ในช่วง main phase ของเราคือช่วงที่เราเราหลังจากอ่า stand แล้ว draw แล้ว ride แล้วนะครับผมก็จะเข้าสู่ main phase คือก่อนโจมตีอ่าช่วงที่เรา call unit เพิ่มอะไรนั่นเองนะครับผม ใน main phase ของเราเมื่อ rear guard คู่แข่งตก drop zone นะครับผม unit นี้จะบวกพลัง สามพัน จนจบ turn เดี๋ยวขอแทรกนิดนึงนะครับผมต่างกันนิดนึง อันนี้บวก สามพัน จนจบ turn แต่อันนี้บวก สี่พัน จนจบการต่อสู้นะครับ ในกรณีที่เอา Rias boost เข้าไปก็จะเป็น หมื่น ก็จริง แต่ว่า สี่พัน บวกเสร็จปุ๊บพอตีเสร็จก็จะหายไปแล้วนะครับผมไม่บวกค้าง สี่พัน อยู่นะครับ ความสามารถของ Rias นี่คือจนจบการต่อสู้เท่านั้น แต่ของเซเทอร์แลนด์คือบวกจนจบ turn ดังนั้นสมมุติว่าเขาอยู่ rear guard แล้วได้ stand trigger ขึ้นมาใหม่ พลังที่บวกก็จะยังไม่หายไปครับผมเรียกได้ว่าน่ากลัวจริงๆ เอฟเฟกของเซเทอร์แลนด์นั้นคือในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามมี unit ถูกทำลายนะครับผมในช่วง main phase ซึ่งอาจจะมาจากเอฟเฟกของ unit ใดๆก็ได้ อย่างเช่นอากิมนาราก็ได้นะครับผมยกตัวอย่างไว้ละกัน เพราะคางเงโร่เนี่ยโดดเด่นเรื่องการทำลาย unit ฝ่ายตรงข้ามในช่วง main phase อยู่แล้วนะครับผมก็ตัดกำลังก่อนตี หรือจะตีซ้ำก็ได้น่ากลัวมากๆครับ เมื่อมีการถูกทำลาย unit ในช่วง main phase เกิดขึ้นนะครับผมเขาจะบวกพลัง สามพัน แต่ไม่ได้หมายความว่าทำลาย สามสี่ ครั้งก็บวก สามพัน นะครับทำลาย หนึ่ง ครั้งบวก สามพัน ถ้ามีทำลายอีก สอง อีก หนึ่ง ครั้งอ่ะรวมเป็น สอง ครั้งก็จะบวกอีก สามพัน ทุกครั้งที่มีการทำลายก็จะบวก สามพัน สามพัน ไปเรื่อยๆ turn นี้สมมติทำลายไป สาม ครั้งก็บวก สามพัน ไป สาม รอบ น่ากลัวมากๆครับผม ซึ่งคางเงโร่นั้นเขาก็ชอบการทำลายอยู่แล้วด้วย เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบเหมาะกับ deck คางเงโร่จริงๆครับผม น่ากลัวครับผมกับคู่นี้เลย Rias และเซเทอร์แลนด์นั่นเอง โอเคครับผมงั้นมาดู unit เกรดสองตัวถัดไปบ้างดีกว่ากับเจ้านี่เลยดากอนไนท์เบอร์เกอร์นะครับผมไม่ใช่อาอาหารฟาสต์ฟู้ดแต่อย่างใดนะครับผมเบอร์เกอร์ถึงจะเขียนอย่างนั้นก็นะครับเป็นชื่อเขานะครับผมคุณดากอนไนท์เบอร์เกอร์นะครับเป็น unit ที่มาพร้อมกับความสามารถ S Special Intercept หรือก็คือเมื่อช่วย Intercept นะครับผมแบบนี้ถ้าเกิด vanguard เราเป็น clan คางเงโร่นะครับผม unit นี้ก็จะบวกพลังอีก ห้าพัน จนจบการต่อสู้นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าต้องมีกันทุก clan นะครับผมกับ S Special Intercept มีทุก clan จริงๆครับในการ Intercept เข้ามาช่วยและกลายเป็นหมื่นหนึ่งเรียกได้ว่าบุกก็ได้ ตั้งรับก็ดีนะครับผมสมบูรณ์แบบจริงๆทั้งรุกและรับนั่นเองครับ ก็เรียบร้อยครับผมกับ Dragon Knight Burger นั่นเอง เดี๋ยวเสริมอีกนิดนึงนะครับผมเผื่อลืมกันว่าการ intercept นั้นต้อง intercept จาก rear guard แถวหน้า สอง ช่องนี้เท่านั้นนะครับผมอยู่ข้างหลังมา intercept มาไม่ได้นะจ๊ะ ต้องอยู่ข้างหน้าเท่านั้นนะครับผม และการการ์ดจากมือส่งมาการ์ดจากมือนะครับผมไม่ใช่ intercept นะครับต้องขอให้เข้าใจไว้ด้วยนะครับผม intercept คือจาก rear guard สองฝั่ง แล้วเข้ามาช่วยป้องกันตอนเขาตีเท่านั้น นั่นเองจ้า มาดูเกรด สาม กันบ้างดีกว่านะครับผมกับเจ้านี่เลย มังกรปิดผนึก Blockade นะครับผมซึ่งเป็น unit ที่มาพร้อมกับแรงกดดันนะครับเอฟเฟกของเขาก็คือเอฟเฟกประเภท Continue Vanguard Continue หมายความว่ามันเกิดตลอดเวลาครับผมเขามาเหยียบสนามเมื่อไหร่อยู่ vanguard เมื่อไหร่เอฟเฟกเกิดทันทีครับ เกิดแน่นอน เพราะเป็นความสามารถประเภท Continue ก็คือไม่ต้องสั่งใช้งานเขาใช้งานของเขาเองครับ ใน turn ของเรา unit ของคู่แข่งไม่สามารถ intercept ได้ หมายความว่ายังไงครับสมมติฝ่ายตรงข้ามมีเกรดสองละกันเป็นเบอร์เกอร์ละกันอะไรก็ว่าไปนะครับผม เมื่อเข้า turn เราเราเอา unit ของเราตีฝ่ายตรงข้ามบอกอุ้ยขอ intercept หน่อยไม่ได้ครับเอฟเฟกของ Blockade ทำงานนะครับผมทำงานตลอดเวลาเลยครับ ห้ามสั่ง intercept ครับผมเก็บกลับไปเก็บกลับไปห้าม intercept ไม่ได้ไม่ได้นะครับผมต้องการ์ดจากมือแทน เรียกได้ว่าเป็นตัวที่กดดันนะครับผมของ unit ที่ชอบ S Special Intercept มากๆ คือเอ้ยเรามี S Special Intercept การ์ดมือนึงไม่ต้องห่วง เจอ Blockade ไปทีนี้คืออึ้งเลยครับ อึ้งเลยอุ๊ย intercept ไม่ได้ ก็เรียกได้ว่าเป็น unit ที่มาแก้ทางสาย intercept นั่นเองนะครับผมเก่งมากๆ แถมประโยชน์เขามีมากกว่านี้ครับ ยิ่งไปเล่นกับ Dragonic Overlord นะครับผมพี่ชินขอบอกเลยว่าแรงมากๆ ส่วนจะเล่นยังไงนั้น เดี๋ยวเอาไว้ว่ากันคลิปหน้าละกันนะครับผม อ่ะโอเคกับมังกรปิดผนึก Blockade นะครับผม คราวนี้ unit ที่พี่ชินแยกไว้ชุดแรกก็จะหมดแล้วนะครับผมอ่าเป็นจำนวน หก ใบแรกของ clan คางเงโร่นะครับ คราวนี้มาดู unit สี่ ตัวที่พี่ชินแยกไว้ตัวแรก นั่นก็คือ unit เซต Blazing Fan นั่นเองนะครับผมว่ามีความสนุกยังไงบ้าง ก่อนอื่นนะครับผม Blazing Fan นั้นก็จะเป็น unit ที่โดดเด่นอีกตัวหนึ่งใน clan คางเงโร่ในตอนนี้นะครับพอที่หนึ่งเลยคือเขาได้รับอานิสงส์ในการขึ้นหน้ากล่อง รับรองว่าต้องแรงแน่นอนแถมโอ้สวยพี่ชินยังชอบเลยครับการ์ดสวยมากๆ งั้นมาดูกันดีกว่าว่าแต่ละเซตนั้นมีลูกเล่นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอเริ่มที่เกรดศูนย์ก่อนนะครับผมกับเจ้านี้เลย Gathering Call Dragon อ่าเป็นเกรดศูนย์นะครับผมเป็นความสามารถ draw trigger ด้วย ความสามารถก็ดีครับ ความสามารถก็คือ Active อยู่ช่อง rear guard เท่านั้น ต้องจ่ายค่า cost เป็น Counter Blast หนึ่ง และนำ unit นี้เข้าสู่ soul เดี๋ยวพี่ชินขอเน้นอีกทีนึงนะครับผมว่าเอฟเฟกของเขาเนี่ยจะเหมือนกับกิมนาราเลย จะได้เข้าใจง่ายๆ จะต่างกันที่เกรดที่ทำลายได้เท่านั้นเองนะครับผม กิมนาราเนี่ยนะครับผมเขาเลือก retire การ์ดเกรดหนึ่งนะครับของคู่แข่งหนึ่งใบ ส่วน Gathering Call Dragon จะทำลายเกรดศูนย์ของคู่แข่งนะครับผมได้ไม่เกิน หนึ่งใบ แน่นอนครับผมว่าเขียนได้ไม่เกินทั้งคู่ จะ counter blast แล้วเข้า soul แล้วไม่ทำลายก็ไม่มีปัญหานะครับผมก็ยังไงเราเอา soul เราเป้าหมายเราคือการเพิ่ม soul ให้กับ Blazing Flare อยู่แล้วนะครับ ก็คราวนี้มาดูกันต่อนะครับผมว่า ความสามารถเขามีอะไรบ้าง อ่านั่น Active Counter Blast หนึ่ง และเก็บเข้า soul นะครับผม แล้วก็ทำลายเกรดสูงกว่าตรงข้ามได้ไม่เกิน หนึ่งใบนั่นเองครับ ก็จะมีความสามารถเท่านี้นะครับผม ความสามารถก็จะคล้ายๆกันให้จำไว้ง่ายๆก็ได้ แต่ทีนี้ Gatling Claw นั้นนะครับผมก็จะเป็นอีก unit หนึ่งที่เป็น key ในการ Superiorize Blazing Flare Dragon นั่นเอง เดี๋ยวขอแยกไว้ก่อน ทีนี้มาดูตัวที่ สอง บ้างนะครับผมกับเจ้านี่เลย Iron Tail Dragon นะครับผมอ่าความสามารถประเภท Active นะครับผมเกิดที่ Vanguard หรือ Rear Guard ก็ได้ ความสามารถคือ Counter Blast หนึ่งนะครับผม unit นี้พลังบวก หนึ่งพัน จนจบ turn แค่นี้เองเหรอ บวก หนึ่งพัน ก็เป็น แปดพัน ใส่บาร์ดีกว่าไหม ไม่ใช่อย่างนั้นครับ เนื่องจากเป็นความสามารถประเภท Active ดังนั้นหมายความว่าตราบใดก็ตามที่คุณมีค่า cost พอที่จะจ่าย คุณสามารถสั่งใช้งานเขาในช่วง main phase ได้เรื่อยๆอ่ะสมมติพี่ชินมีหงายสี่อยู่แล้วกันนะครับผม ขอใช้ครั้งที่หนึ่ง Active คว่ำหนึ่งบวก หนึ่งพัน อ่ะเป็น แปดพัน แล้ว ยังไม่พอใจครับผมใช้เอฟเฟกต์อีกรอบหนึ่งคว่ำอีกหนึ่งใบ บวกอีก หนึ่งพัน คว่ำอีกหนึ่งอ่ะก็บวกไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าเราจะไม่มีอ่ะถ้าไม่มีเราไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่ไม่ได้บังคับใช้จนหมดนะครับ เราอยากใช้กี่ใบนี่คือแล้วแต่ผู้เล่นเลย อยากใช้ สอง ก็ใช้ สอง ไม่ใช้เลยก็ไม่ว่ากันนะครับผม เป็นเอฟเฟกที่ทำการเร่งพลังให้ตัวเองไว้ boost ฝ่ายของ boost ใส่ตัวข้างหน้าไว้ตีฝ่ายตรงข้ามได้รุนแรงนั่นเองครับผม เพราะว่ายังไง Iron Tail Dragon นั้น บางทีในสถานการณ์เราขาดพลังอีก หนึ่งพัน เอง เราก็ใช้เอฟเฟกเขาเร่งได้นั่นเองครับผม เป็นตัวที่ดีจริงๆเลยกับ Iron Tail Dragon อ้าวแล้ว สอง ตัวนี้มันเกี่ยวกับการ Superiorize ยังไงล่ะ ใจเย็นๆครับผมใจเย็นๆ เดี๋ยวได้ดูกันแน่นอน มาดูที่เกรด สอง กันบ้างดีกว่าครับผมกับเจ้านี่เลย Blazing Call Dragon นะครับผม Blazing Core นะครับ Core ที่แปลว่าประมาณเหมือนประมาณว่าใจกลางหรือว่าส่วนสำคัญอะไรประมาณนี้นะครับผมพี่ชินไม่แน่ใจว่าแปลถูกหรือเปล่านะครับ พอดีอ่อนอังกฤษมากๆนะครับผมต้องขออภัยถ้าเกิดผิดพลาดไว้ในทีนี้ด้วย Blazing Core Dragon ครับผมเป็นหัวใจหลักในการ Superiorize Blazing Flare นั่นเองครับผม มาดูความสามารถเขาดีกว่า ความสามารถประเภท Active ต้องอยู่ในช่อง Vanguard เท่านั้นนะครับผมเน้นเลย ต้องจ่าย cost เป็น Counter Blast หนึ่งนะครับผมและนำ Iron Tail Dragon และ Gatling Claw Dragon นะครับผม อย่างละ หนึ่งใบจากช่อง Rear Guard นะครับผมอ่าเข้าไปใน soul นะครับผม จากนั้นเราสามารถหา Blazing Flare Dragon ครับผมจาก หนึ่ง หนึ่งใบนะครับผมจากกองการ์ดเราและทำการ ride เลยทันทีอ้ออย่าลืมสลับกองการ์ดด้วยนะครับผม เดี๋ยวใช้ให้ดูครับอ่าสมมติพี่ชินมี Blazing Flare อยู่ในกองแล้วนะครับผมอยู่ในกองแล้วนะครับผมอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อยู่ต้นก้นกองก็ได้ และมี Gatling Claw และ Iron Tail อยู่ในสนามแล้วด้วยนะครับผม คราวนี้พี่ชินก็อ่ะเพิ่ง ride Blazing Claw ลงมาอ่าแล้วก็ call สอง unit นี้ลงมาแล้วกันประมาณนี้ครับสถานการณ์เป็นอย่างนี้ พี่ชินขอใช้เอฟเฟกของ Blazing Claw Dragon ในช่วง Main Phase ครับ Counter Blast หนึ่ง นำ Iron Tail Dragon และ Gatling Claw Dragon เข้าสู่ soul ครับผม จากนั้นหากองการ์ดเราหยิบขึ้นมาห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 า Blazing Flare Dragon หนึ่งใบ และทำการ ride หรือที่เราเรียกว่า Superior Ride นะครับผมได้เลยนะครับคำว่า Superior Ride ก็คือ ride แบบพิเศษในช่วงนอกเหนือจากช่วง ride phase นั่นเองครับผมก็เป็นคำพูดที่ทำให้มันดูเท่ๆ แต่จริงๆแล้วมันก็คือ ride แหละ อย่าไปคิดมากครับผม แต่มันดูเท่จริงๆนะ ขอบอกครับผม ก็ก็จะกลายเป็นว่าเราได้ Blazing Flare Dragon มาเลย เมื่อกี้ยังเกรดสองอยู่เลย กระโดดข้ามเป็นเกรดสามแล้ว น่ากลัวจริงๆครับผมกับความสามารถของ Blazing Claw Dragon นั่นเอง คราวนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วดู Blazing Flare Dragon เลยแล้วกันนะครับผมว่าความสามารถเขาคืออะไร มีความสามารถ สอง แบบนะครับผม แบบที่หนึ่ง auto เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผมดีมากๆเลย ใน main phase ของเรา เมื่อ rear guard ของคู่แข่งตก drop zone นะครับผมจากสนาม unit นี้พลังบวก สามพัน จนจบ turn ก็ปกติแล้ว kagero ก็จะเป็น unit ที่มีความสามารถในการยิงทิ้งอยู่แล้วนะครับผม อย่างเช่นกิมนาราก็ดี หรือว่าจะเป็น Berserk Dragon ก็ดีนะครับผม ซึ่งพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ปุ๊บ ใช้เอฟเฟกต์ทำลายปุ๊บ บวก สามพัน จนจบ turn ครับผม ซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่เหมือนกับเจ้าเซเทอร์แลนด์นั่นเอง เหมือนกันเลยครับ เมื่อมี unit ฝั่งตรงข้ามตก drop zone จากช่วง main phase ก็คือเราใช้เอฟเฟกต์ทำลายนั่นเอง ก็จะบวก สามพัน จนจบ turn ทำลายเพิ่มขึ้นอีกก็จะบวกไปอีกเรื่อยๆนั่นเองจ้ะ แต่จะต่างกันตรงที่ว่านี่เริ่มต้นหมื่นหนึ่งนี่เริ่มต้น แปดพัน ตัวนี้เลยจะมีภาษีดีกว่านั่นเองครับผม ทีนี้นี่คือเอฟเฟกต์อย่างที่หนึ่ง เอฟเฟกต์อย่างที่สองความสามารถประเภท Active เกิดที่ vanguard เท่านั้นนะครับผมย้ำนะครับว่าเกิดที่ vanguard เท่านั้น Soul Blast ห้า เป็นค่า cost นะครับผมเดี๋ยวพี่ชินขอเติมให้เต็มก่อนละกันอ่าขอเติมให้เต็มก่อนห้าใบแล้วนะครับผมห้าใบหรือยังวะหนึ่ง สอง สาม สี่ขาดอีกใบหนึ่งขออีกใบหนึ่งอ่าขออีกใบหนึ่งอ่าเก็บเข้าไปห้าใบแล้วนะครับผมพร้อมแล้วนะครับ ทีนี้สั่งใช้งานปุ๊บ Soul Blast ห้านะครับผมเงียบ เลือก retire การ์ดหนึ่งใบของคู่แข่ง ไม่ไม่ระบุเกรดครับผมไม่ระบุเกรดจิ้มเอาดื้อๆเลยเกรดสามก็ไม่สนครับผมเกรดศูนย์ หนึ่ง สอง สามไม่สนทำลายทิ้งดื้อๆเลยครับซึ่งหมายความว่าก็จะเป็นความสามารถที่ใช้ทำลายคู่ต่อสู้ได้ด้วยเรียกได้ว่ามีทั้งเสริมพลังมีทั้งทำลายแถมตอนเขาทำลายเขาก็บวกพลังจากความสามารถที่หนึ่งของตัวเองอีกเรียกได้ว่า Blasting Flare นั้นน่ากลัวสุดๆครับผมน่ากลัวมากๆแถม unit ชุดนี้นี่ก็มี unit ที่เอื้อความสามารถในการเก็บเข้า soul มากขึ้นด้วยนั่นเองไม่ว่าจะเป็นกิมนาราหรือว่าไม่ว่าจะเป็น Glittering Call Dragon นะครับผมเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆเอาแล้วครับผมก็เรียบร้อยกันแล้วครับกับการรีวิวความสามารถต่างๆของชุด kagero ในกล่องส้มนี้นะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับผมพี่ชินก็จะมานะครับสรุปให้ฟังว่า combo ต่างๆของ kagero ในตอนนี้ที่สามารถเพิ่มเติมได้มีอะไรนั่นเองสำหรับวันนี้พี่ชินคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะสวัสดีจ้า